สวัสดีค่ะเพื่อนๆ HAY DAY ทุกท่าน เห็นบ่นกันมาเยอะเลยค่ะว่าตกปลายากตกไม่ได้กัน วันนี้เลยเอาคลิปมาให้ดูกันนะคะ ซึ่งถ่ายเอง ขั้นตอนแรกนะคะ โยนเหยื่อลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ รอให้ปลามากินเหยื่อนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ จากนั้นพยายามลากปลามาอยู่ ตรงวงกลมเล็กๆตรงกลางให้ได้นะคะ ซึ่ง ปลาบางตัวก็ จะดึงหน่อย อ่าได้แล้วค่ะหนึ่งตัว เดี๋ยวลองให้ดูอีกตัวนะคะ บ่อนี้นะคะ โยนเหยื่อลงไปก่อนค่ะ เคล็ดลับที่ใช้อยู่ก็คือพอปลากินเหยื่อแล้วเนี่ย พยายามผ่อนเชือกให้สั้นที่สุดค่ะ เราจะได้บังคับปลาได้ง่าย แล้วก็บังคับให้มันอยู่ตรงกลางตรงวงกลมเล็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวเองได้แล้วค่ะ ตัวที่สอง น้ำหนัก น้ำหนักเยอะพอสมควรเลยค่ะตัวนี้ มาดู อีกบ่อนะคะ ไอโฟน ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ยาก ลองแล้วก็ตกง่ายเหมือนกันค่ะ นะคะ ปลากินเหยื่อเสร็จแล้วเราก็พยายามบังคับให้มันอยู่ตรงวงกลมเล็กๆตรงกลางนะคะ อ่าเนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ ตัวที่สาม เดี๋ยวดู บ่อก่อนนะคะ ถ้ามีบ่อว่าง อ่า บ่อนี้อีกบ่อค่ะ ซึ่งไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลอง ลอง ลองทำดู นั่งตกเพลินๆค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ พยายามบังคับให้ปลามาอยู่ตรง วงกลมเล็กๆตรงกลางให้ได้ค่ะ ผ่อนเชือกให้สั้นที่สุด ถ้าเชือกยาวเราจะบังคับปลายาก แต่ว่าตัวนี้ดื้อจังเลย อ่า ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่า เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย